สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านที่ติดตามรายการ Insight Quality ซึ่งวันนี้ก็จะนำเสนอในเรื่องของ เกณฑ์ที่ 5 ว่าด้วย บุคลากรสาย สนับสนุนทางวิชาการ หรือว่า บุคลากรทางด้านเขาเรียกว่า Academic Staff นั่นเองบุคลากรสายวิชาการก็จะมีทั้งอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร อาจารย์ประจำหลักสูตรและอาจารย์พิเศษที่มาช่วยสอนในหลักสูตร เพราะฉะนั้นการประเมินอาจารย์นั้นจะต้องประเมินทั้ง ที่จัดการเรียนการสอนด้วยแล้วก็ประเมินผล งานของอาจารย์ที่ ใช้ในการสอนนิสิตนักศึกษาหรือว่าเขาเรียกว่าเอกสารประกอบการสอนแบบที่ 1 ตามเกณฑ์ปี 2500 กพอ.ปี 2560 63 และก็ 65 ก็อยากใช้เหมือนเดิมแต่ถ้าเป็นเอกสาร คำสอนหรือแบบที่ 2 นั้นก็คือสำหรับ รองศาสตราจารย์ก็จะช่วย ในการที่มีความลุ่มลึกแล้วก็สามารถที่จะให้นิสิตนักศึกษานำไปอ่านหรือไปศึกษาด้วยตนเองได้อันนี้ก็คือความละเอียดของเอกสารประกอบการสอนกับเอกสารคำสอนนั้นจะมีความละเอียดแตกต่างกันถ้าเป็นเอกสารคำสอนหรือแบบที่สองนั้น ก็ที่บอกว่านำไปศึกษาด้วยตนเองได้ก็หมายความว่าจะต้องมีความละเอียดมีการอ้างอิงมีคล้ายๆกับตำราใน ระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์นั่นเองอันนี้จากประสบการณ์ก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะนั้นเกณฑ์ในการนำเสนอวันนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่ 5 ว่าด้วยเกณฑ์ของ AUN QA หรือว่า Criteria ที่ 5 ว่าด้วย Academic Staff หรือว่าบุคลากรสาย วิชาการก็จะมีทั้งอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรอาจารย์ประจำหลักสูตรและอาจารย์พิเศษที่มาช่วยสอนตามที่กล่าวเพราะนั้นขอให้ท่านดูจาก เอกสาร PowerPoint ต่อไปนี้ครับ ครับสำหรับเอกสารที่นำเสนอในเกณฑ์ที่ 5 นั้นเป็นบุคลากรสายวิชาการซึ่งที่ผ่านมาได้ทำออกมา 8 เกณฑ์เนื่องจากว่าเกณฑ์ของ AUN QA นั้นก็มีอยู่ 8 เกณฑ์นำไป นำเสนอด้วยเวอร์ชันภาษาอังกฤษนั้น แม้ว่าจะนำเสนอในภาคภาษาไทยแต่ตัวอักษรเป็นภาษาอังกฤษบางท่านอาจจะเข้าใจหรือมีเสียงสะท้อนว่าอยากให้นำเสนอแบบเวอร์ชันภาษาไทยและก็เสียงภาษาไทยอย่างที่ว่าอันนี้ก็ขอให้ดูจากเกณฑ์ AUN ที่ 5 นั้นเนื่องมาจากว่า เป็นบุคลากรสายวิชาการส่วนเกณฑ์ที่4 criteria ที่4นั้นเป็นเรื่องของการประเมินผู้เรียนประเมินนักศึกษาที่เรียน รายวิชามาส่วนเกณฑ์ ที่ ของที่3นั้นเป็นการจัดการเรียนการสอน และก็เกณฑ์ที่2เป็นโครงสร้างหลักสูตรและก็รายวิชาที่อยู่ในหลักสูตรส่วนเกณฑ์ที่1เป็นเกณฑ์ความคาดหวังของผู้เรียนหรือว่าผลลัพธ์การเรียนรู้ตามที่คาดหวัง ที่เรียกว่า expect learning outcome นั่นเองส่วนตัวหลักสูตรทั้งหมดนั้นก็เป็น PLO คือโปรแกรม Learning Outcome แต่การในประเมินในเกณฑ์ที่ 5 นี้ก็จะว่าด้วยบุคลากรสายวิชาการหรือว่า อาจารย์นั่นเองอาจารย์ก็จะมีทั้ง อาจารย์ที่บรรจุเข้ามาถ้าทำผลงานแล้วก็มีตำแหน่งระดับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์และศาสตราจารย์นั่นเองครับขอให้ดูจาก เกณฑ์ AUN QA ของเกณฑ์ที่ 5 นั้นมีอยู่ 8 ข้อด้วยกัน ข้อย่อยที่ 5.1 เป็นเรื่องของหลักสูตรต้องแสดงถึงวิธีการวางแผน มีการวางแผนบุคลากรสายวิชาการนะรวมถึงการส่งเสริมการเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการที่สูงขึ้นก็อย่างที่กล่าวก็คือมีทั้งตำแหน่งผศ.รศ.และส.นั่นเองเพราะนั้นวิธีการอย่างนี้ก็คือเพื่อให้ปรับใช้หรือว่ามีการปรับปรุงแก้ไขหรือพัฒนาการมีสัญญาจ้างมีพัฒนาอาจารย์มีการเลิกจ้างมีการวางแผนเพื่อที่จะให้บุคลากรมาทดแทนเมื่อ อาจารย์บุคลากรสายวิชาการ เกษียณอายุเพราะนั้นการดำเนินการจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่า บุคลากรสายวิชาการโดยเฉพาะตำแหน่งทางวิชาการหรือว่าผลงานทางวิชาการที่จะมาใช้สอนมีคุณภาพและปริมาณเพียงพอโดยเฉพาะอาจารย์นะจะต้องมี การสอนตามความรู้ความสามารถแล้วก็เพื่อสนองความต้องการหรือสำหรับนักศึกษาที่จะ จัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพและมาตรฐานนั่นเองโดยเฉพาะอาจารย์นั้นจะต้องแสดงถึงคุณวุฒิแล้วก็มีผลงาน เอกสารทางวิชาการทั้งเอกสารประกอบการสอนเอกสารคำสอน หรือว่าตำราและวิจัย แล้วก็บริการวิชาการเพราะนั้นอาจารย์ ตามภารกิจต่างๆนั้นก็จะมี ที่กำหนดไว้ในทั้งกฎกระทรวงและก็ทั้งระเบียบนั้นก็จะพรบของแต่ละสถาบันอุดมศึกษามีทั้ง การจัดการเรียนการสอนหรือการสอนการวิจัยบริการวิชาการแล้วก็รวมทั้งการทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมด้วยอันนี้ต้องครบถ้วนเพราะนั้นอันนี้เกณฑ์ของ AUN QA เนี่ย แม้ว่าจะเป็นเกณฑ์ของอาเซียนแต่เวลาดำเนินการนั้นจะต้องดำเนินการตามพันธกิจความเป็น อาจารย์ในสถาบันอุดมศึกษานั่นเองจะต้องมีทั้งสอนวิจัยบริการวิชาการและทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมด้วยอันนี้ก็คือข้อย่อยที่ 5.1 ส่วนข้อย่อยที่ 5.2 เป็นเรื่องของ แสดงจำนวนปริมาณของอาจารย์ ก็คือปริมาณงานของอาจารย์เขาเรียกว่า workload นะสอนได้ภาระเท่าไหร่ มีทั้งสอนอาจจะสอนได้ 10แต่2ชั่วโมงหรือ9ชั่วโมงต่อสัปดาห์อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละแห่งที่จะออกเกณฑ์มาว่า workload ของอาจารย์จะต้อง ดู workload ด้วยว่ามีงานสอนเท่าไหร่การไปศึกษาค้นคว้าวิจัยเท่าไหร่หรือการผลิตเอกสารตำราหรือ ทำหนังสือเท่าไหร่เนี่ยอันนี้จะต้องมีสัดส่วน workload เพราะนั้นแล้วก็มีการวัดแล้วก็การกำกับติดตามเพื่อปรับปรุง คุณภาพการศึกษาการวิจัยและบริการวิชาการเพราะนั้นตัวอาจารย์นอกจากที่สัดส่วนในการสอนแล้วก็ต้องทำวิจัยหรือการพัฒนาเอกสารตำราด้วยนะจะต้องมีคุณภาพ เพื่อที่แสดงให้ ผู้เรียนนะมีความมั่นใจว่า ได้อาจารย์ที่มีคุณภาพมีผลงานไปสอนแล้วก็ถ่ายทอดแล้วก็ประสบการณ์ให้นักศึกษานิสิตนักศึกษาได้มีความรู้และความสามารถนั้น ทีนี้ดู เกณฑ์ข้อย่อยที่ 5.3 หลักสูตรต้องแสดงให้เห็นว่า สมรรถนะความสามารถของ คณาจารย์ประจำหลักสูตรนั่นแหละได้กำหนดวิธีการประเมินการสื่อสารหรือเอกสารในแบบที่1แบบที่2ตามที่กล่าวมีทั้งตำรามีทั้งวิจัยด้วยอันนี้ก็คือจะต้องมีความรู้มีความสามารถแล้วก็มีประสบการณ์เพียงพอที่จะไปถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้นิสิตนักศึกษาได้รับความรู้ตามที่ คาดหวังไว้นั่นเอง ทีนี้ในข้อย่อยที่ 5.4 หลักสูตรต้องแสดงให้เห็นว่าหน้าที่ที่จัดสรรให้กับคณาจารย์นั้นจะต้องพิจารณาพลังงานของอาจารย์แต่ละคนให้เหมาะสมกับคุณสมบัติและก็ประสบการณ์และความถนัด เพื่อให้แน่ใจว่าผู้มาใช้บริการวิชาการ บรรลุผลตามให้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลนั่นเองเพราะนั้นคุณสมบัติของอาจารย์นี่จะต้องเพียบพร้อมนั่นเอง ปฏิบัติงานตามภารกิจ ทีนี้มาดูว่าใน ข้อย่อยที่ 5.5 5.5 นั้นหลักสูตรต้องแสดงให้เห็นว่ามีการส่งเสริมการเลื่อนตำแหน่ง ทางวิชาการเลื่อนจากอาจารย์ไปเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์หรือศาสตราจารย์ก็คือจะต้องเน้น ทั้งคุณภาพและมาตรฐานด้วยมาตรฐานของอาจารย์จะต้องมีผลงานการผลิตออกมาใช้ในการเรียนการสอนแล้วก็ส่วนที่ผลพลอยได้ก็คือขอเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการอันนี้จะต้องดูว่าตำแหน่งที่มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นทุกปีการศึกษา แล้วก็นำผลการ ที่ได้เนี่ยนะก็ไปใช้ในการสอนการวิจัยและบริการวิชาการ ข้อย่อยที่ 5.6 หลักสูตรต้อง แสดงให้เห็นว่าการ ให้สิทธิประโยชน์บทบาทหน้าที่ความสัมพันธ์ความรับผิดชอบ เพราะนั้นสิทธิประโยชน์ของอาจารย์ที่ ทำหน้าที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ทางด้านการสอนประโยชน์ทางด้านการทำวิจัยเราจะต้องคำนึงถึง จรรยาบรรณของวิชาชีพด้วยและก็เสรีภาพทางวิชาการเพื่อที่จะกำหนดให้เป็นผลดีและก็เข้าใจง่ายอันนี้ก็คือเป็นข้อที่ย่อยที่ 5.6 ว่าจะต้องสิทธิประโยชน์ที่อาจารย์ที่ควรจะได้รับนะมีอะไรบ้างแล้วก็ให้สอดรับกับ จรรยาบรรณวิชาชีพด้วย ข้อที่ 5.7 หลักสูตรต้องแสดงให้เห็นว่ามีการอบรมการตามความต้องการที่จะพัฒนาบุคลากร สายวิชาการหรือสายวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และการฝึกอบรมนั้นต้องเหมาะสมและมี การดำเนินกิจกรรมต่างๆที่อบรมพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการที่กำหนดไว้นั่นเองกำหนดไว้ภารกิจของอาจารย์เพราะนั้นอาจารย์จะต้องมี ฝึกอบรม ในความก้าวหน้าของทางวิชาการที่มีการ พัฒนาไปเรื่อยๆตามเทคโนโลยี ในยุคดิจิทัลจะต้องมีหรือว่าในยุคที่กำลังเกิดโรคโควิดเราจะพัฒนายังไงให้ อาจารย์สามารถที่จะสอนออนไลน์หรือ onsite ได้ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน อันนี้ก็คือต้องเน้นที่พัฒนา อาจารย์หรืออาจารย์จะต้องมี การอบรมต่อเนื่องแม้แต่เกณฑ์ของสกเดิมนั้นนะก็ตัวบ่งชี้ที่ 4.1 หรือว่าตัวบ่งชี้ที่ 5.4 ข้อที่ 9 อาจารย์จะต้องทุกคนจะต้องมีการได้พัฒนาต่อเนื่อง ส่วนข้อสุดท้ายในเกณฑ์ที่ 5 ข้อที่ 5.8 นั้นหลักสูตรจะต้องจัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาอาจารย์และก็การบริหารจัดการและก็การปฏิบัติรวมถึง การให้รางวัลหรือการยกย่องที่อาจารย์มีผลงานทางวิชาการ การให้รางวัลระดับชาติหรือระดับนานาชาติเพราะนั้นก็ต้องนำผลการประเมินของอาจารย์ ผู้สอนเนี่ย มาช่วยทางการวิจัยด้วยอันนี้ก็คือก็หมายความว่าอาจารย์จะต้องได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทางปฏิบัติและผลงานของอาจารย์ที่ได้รับรางวัลจะต้องได้ มีการประเมินความดีความชอบด้วยก็ประมาณนั้นอันนั้นก็คือเป็นเกณฑ์ของ AUNQ 5 AUNQA เกณฑ์ที่ 5 ว่าด้วยบุคลากรสาย วิชาการก็คืออาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรอาจารย์ ประจำหลักสูตรรวมทั้งอาจารย์พิเศษที่มาช่วยสอนหลักสูตรด้วย ครับทีนี้มาดูว่าเกณฑ์ในการประเมินก็อย่างเช่นเดิมนะก็เหมือนกับเกณฑ์ที่ 4 ที่ 3 ที่ 2 ที่ 1 นั่นแหละก็คือถ้ามี ถ้าเอกสารเนี่ยไม่ชัดเจนไม่เพียงพอหรือเอกสารยังไม่ ครบถ้วนสมบูรณ์นะจะต้องมีการปรับปรุงเร่งด่วนอันนี้จะต้องได้ คะแนนเดียวได้1คะแนนแต่ถ้า มีแผนการปรับปรุงการพัฒนาต่างๆแต่ยังไม่ได้เอามาใช้ ที่ดีพอเนี่ยอันนี้ก็หมายความว่ามีทุกอย่างมีเอกสารอาจารย์ก็มีเอกสารประกอบการสอนแต่ยังไม่ได้สื่อการเรียนการสอนหรือยังไม่ได้ ในมีการวางแผนการพัฒนาแต่ผลการพัฒนายังไม่ได้เอา มาใช้ในการเรียนการสอนนิสิตนักศึกษานี่ก็จะได้2คะแนน ส่วนถ้าคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของอาจารย์เป็นไปตามแผนแต่ยังมีบางส่วนยังไม่ชัดเจนนะอันนี้ก็จะได้ถึง3คะแนน แต่ถ้าทุกอย่างดำเนินการไปตามแผนการจัดการเรียนการสอนการบริการวิชาการการทนุบำรุง ศิลปวัฒนธรรมและก็การวิจัย โดยเฉพาะที่มีผลงานออกมาครบถ้วนสมบูรณ์ตามที่กำหนดไว้อันนี้ก็ไปถึง4คะแนน4คะแนนก็ถือว่าเป็นไปตามเกณฑ์แต่ถ้าได้5คะแนนก็คือได้สูงกว่าเกณฑ์ได้พัฒนาเกินเกณฑ์แล้วก็พัฒนาอย่างเป็นระบบส่วน6คะแนนนั้นก็เป็นแผนปฏิบัติที่ดี มีเอกสารทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็เน้นมีประสิทธิภาพและผลลัพธ์จากการเรียนรู้ที่ดีและมีแนวโน้มในการดำเนินงานเชิง บวกด้วยอันนี้ก็6คะแนนส่วน7คะแนนนั้นก็เป็น ระดับที่ดีเยี่ยม แล้วก็มีแนวปฏิบัติในระดับโลกเป็น best practice ได้สามารถที่จะสร้างนวัตกรรมมีผลลัพธ์ที่โดดเด่นแล้วก็สามารถเป็นตัวอย่างที่ดีของระดับสากลหรือระดับนานาชาติหรือว่าทั่วโลกได้ จะต้องถูกเชิญไปบรรยายก็ประมาณนั้นอันนี้ก็คือเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมก็คงจะยังไปไม่ถึงนะถ้าได้ถึง4คะแนนก็ถือว่า สามารถที่จะเสนอเข้าไปตรวจ ให้เพื่อได้รับแต่ certificate หรือประกาศบัตรประกาศนียบัตรหรือได้รับรองจากอาเซียนแล้วว่าหลักสูตรมีคุณภาพและได้มาตรฐานนั้นสามารถที่จะอยู่ได้ถึง5ปีพอพ้น5ปีก็ประเมินต่ออีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นเกณฑ์ที่ประเมินอาจารย์ เขาเรียกว่าบุคลากรสายวิชาการที่มา บริหารจัดการหรือมาจัดการเรียนการสอนนักศึกษาให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานนั่นเองแต่เวลาประเมินที่จะให้คะแนนก็ดู ประเมินให้คะแนนก็เอาทั้ง8ข้อที่กำหนดนั่นแหละมาใช้7เกณฑ์หรือ7คะแนน อย่างที่บอกว่าหลักสูตรนั้นมีการแสดงถึงบุคลากรทางวิชาการหรืออาจารย์ประจำหลักสูตรหรือรับผิดชอบหลักสูตรหรืออาจารย์พิเศษมีผลงานออกมามีการพัฒนาสิ่งใหม่ๆแล้วก็มาใช้ในการเรียนการสอนการแก้ไขอันนี้จะได้ถึง2หรือ3คะแนนหรืออาจจะได้ถึง4คะแนนก็ได้ หรือว่า 5.2 นั่นก็คือหลักสูตร มีภาระงานมีโหลดอาจารย์ผู้สอนเนี่ยมีการวัดการกำกับการประเมินผลปรับปรุงคุณภาพการศึกษามีผลงานวิจัยแล้วก็ไปบริการวิชาการครบถ้วนก็อาจจะได้ไปถึง3ถึง4คะแนนได้ ส่วนใน ข้อย่อยที่ 5.3 นั้นหลักสูตรได้แสดงถึงความสามารถทางวิชาการที่กำหนดมีพันตามพันธกิจมีการประเมินทางด้านการวัดประเมินผลและสื่อสารทางด้านการเรียนการสอนได้มีคุณภาพ อาจจะได้2หรือ3คะแนน แล้วก็ 5.4 หลักสูตรต้องแสดงให้เห็นถึงอะไรวิธีการในสรรหาอาจารย์ที่มีความเหมาะสมกับคุณสมบัติและก็ประสบการณ์หรือว่าความถนัดที่จะมา ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้แก่นิสิตนักศึกษาก็จะได้ถึง3หรือ4คะแนนได้ ส่วนข้อย่อยที่ 5.5 นั้นก็คือหลักสูตรต้องแสดงให้เห็นว่า การเลื่อนตำแหน่งของคณาจารย์อยู่ในหลักสูตรนั้นจะต้อง มีระบบคุณธรรมรวมถึงการสอนการวิจัยบริการวิชาการจะต้องมีการวัดและก็ประเมินผลในเรื่องของระบบคุณธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็อาจจะได้ถึง2หรือ3คะแนน ส่วนข้อย่อยที่ 5.6 นั้นหลักสูตรต้องแสดงให้เห็นว่าสิทธิและสิทธิพิเศษหรือผลประโยชน์หรือบทบาทหน้าที่ของอาจารย์จะต้องมีความสัมพันธ์กับความรับผิดชอบอันนี้ก็หมายความว่าถ้าอาจารย์ที่มีผลงานออกมานั้น ในแต่ละปีนั้นจะต้องได้ มีสิทธิหรือได้รับประโยชน์ผลตอบแทนทางด้าน ผลงานทางวิชาการอาจจะเป็นตำแหน่งทางวิชาการสูงขึ้นหรือ วิธีการนะอย่างน้อยเวลาจัดการเรียนการสอนต้องมีเสรีภาพทางวิชาการแล้วก็กำหนดไว้ชัดเจนแล้วก็สามารถที่จะทำความเข้าใจได้ง่าย ก็อาจจะไปถึง3หรือ4คะแนน ข้อย่อยที่ 5.7 บุคลากรสายวิชาการจะต้องกำหนดให้เป็นระบบและก็มีการฝึกอบรมที่เหมาะสมกับ หลักสูตรหรือรายวิชาที่อยู่ในหลักสูตรที่จะพัฒนาการเรียนการสอนหรือไปอบรมพัฒนาแล้วก็ได้ผลงานที่จะมา จัดการเรียนการสอนเพื่อสนองความต้องการของนิสิตนักศึกษาหรือผลการเรียนรู้ตามที่คาดหวังไว้ จะไปถึง 2-3 คะแนนได้ ส่วนข้อสุดท้ายในข้อย่อยที่ 5.8 นั้นหลักสูตรต้องแสดงว่าการบริหารจัดการการปฏิบัติงานรวมทั้งการให้รางวัลให้ผลตอบแทนหรือการได้รับการยกย่องจากอาจารย์ที่รับผิดชอบหลักสูตรหรือประจำหลักสูตรหรืออาจารย์พิเศษจะต้องมีความชัดเจนและก็กำหนด คุณภาพของผลงานวิจัยจะต้องวัดด้วยคุณภาพอย่างแท้จริงอันนี้ก็จะได้เป็นผลงานที่ออกมาสามารถถ้าเป็นผลงานของอาจารย์มีการอ้างอิงมี citation มีการอ้างอิงในระดับชาติระดับนานาชาติได้ก็ถือว่าอยู่ในข้อนี้ข้อที่ 5.8 ได้อันนี้ถ้ามีผลงานออกมาชัดเจนก็จะได้แล้วนะแต่3หรือ4คะแนน อันนี้ก็คุณภาพมันวัดได้จาก เอกสารที่เป็นหลักฐานที่เกี่ยวข้องได้อย่างชัดเจน อันนี้ก็คือเป็นการประเมิน คุณภาพ ของอาจารย์ประจำหลักสูตรเขาเรียกว่า academic staff แล้วก็รวมทั้งอาจารย์ประจำหลักสูตรและอาจารย์ พิเศษที่มาช่วยสอนด้วยเพราะนั้น ความรู้ที่นิสิตนักศึกษาที่จะได้รับขึ้นอยู่กับคุณภาพของอาจารย์เป็นสำคัญเพราะนั้นอาจารย์จะต้องมีผลงาน อย่างต่อเนื่องแล้วก็พัฒนาให้ตามที่ ภาวะของสังคมที่เปลี่ยนไปหรือว่าโดยเฉพาะในยุคของโรคโควิดที่เรามีการจัดการเรียนการสอนทางออนไลน์เนี่ยจะทำยังไงให้ ผลงานของอาจารย์ที่ออกมาแล้วนำไปสอนนักศึกษาให้ได้ผลตามที่คาดหวังไว้โดยเฉพาะ การพัฒนาสื่อการเรียนการสอนที่สอนออนไลน์หรือสอน onsite ก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องมีคุณภาพและได้มาตรฐาน ที่สำคัญจะต้องสอดคล้องกับภาวะการต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะในช่วงของโรคโควิดหรือในช่วงของ New Normal เป็นปกติใหม่เนี่ยเราจะกลับไปแบบเดิมๆ ไม่ได้แล้วเพราะนั้นการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนการประเมินคุณภาพและมาตรฐานของอาจารย์จะต้องอยู่ในระดับชาติและระดับนานาชาติหรือระดับสากลได้นั่นเองอันนี้ก็ ถ้าพัฒนาอาจารย์มีคุณภาพแล้วผู้เรียนก็จะมีคุณภาพไปด้วย ก็อย่างที่ว่าคุณภาพของนิสิตนักศึกษาขึ้นอยู่กับคุณภาพของอาจารย์ตามที่มี ผู้เชี่ยวชาญหลายๆแห่งที่กล่าวไว้อันนี้ก็ความเป็นจริงก็เป็นอย่างนั้นนะถ้าอาจารย์มีประสบการณ์ที่สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ให้นิสิตนักศึกษาถ่ายทอดแบบเชิง พฤติกรรมหมายว่าพูดแบบที่ไม่หรือว่าการถ่ายทอดแบบไม่ต้องไปอ่านตำราหนังสือเอาจากประสบการณ์จริงๆที่ได้ปฏิบัติมาหรือได้ทำเอกสารได้ทำตำราทำหนังสือทำวิจัยและเอาผลจากตัวนั้นมาถ่ายทอดให้ นิสิตนักศึกษาได้รับความรู้และประสบการณ์อย่างแท้จริงโดยเฉพาะการเรียนการสอนของ เกณฑ์ AUN QA เนี่ยก็ใช้หลักเขาเรียกว่า Active Learning เพราะนั้นถ้าอาจารย์มีประสบการณ์แล้วก็มา assign กิจกรรมต่างๆเพื่อที่จะถ่ายทอดให้นักศึกษาได้รับความรู้และประสบการณ์แล้วก็เรียนเสร็จแล้วก็สามารถที่ปฏิบัติได้เลย ยิ่งเป็นเกณฑ์ที่ประกาศในกฎกระทรวงฉบับที่ 5 ก็ใช้คำว่าผลลัพธ์การเรียนรู้ซึ่งจะมีบังคับใช้ในวันที่ 1 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปแม้ว่าจะประกาศเริ่มใช้แล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่าช่วงระยะเวลา 180 วันหรือว่า 6 เดือนเนี่ยก็จะไปสิ้นสุดวันที่ 1วันที่ 30 กันยายน 2565 เพราะนั้นระยะเวลาที่เหลืออยู่ประมาณ 5 เดือนกว่าเนี่ยก็สามารถที่จะพัฒนาอาจารย์เข้าสู่เกณฑ์ใหม่ได้เพราะว่าเกณฑ์ใหม่ เกณฑ์เก่านะของสกอ.นั้นก็มีผลการเรียนรู้ 5 ด้านแต่ไม่ได้บอกว่าผลลัพธ์เท่าไหร่เรียนรู้รู้มากรู้น้อยได้ไม่ได้วัด จริงจังอย่างนั้นก็คือ 5 ด้านก็จะมีเรื่องคุณธรรมจริยธรรม เรื่องทักษะความรู้เรื่องทักษะทางปัญญา เรื่องทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรือความรับผิดชอบ แล้วเรื่องที่ 5 ก็คือเป็นทางด้าน ของทักษะการวิเคราะห์เชิงตัวเลข แล้วก็การสื่อสารเทคโนโลยีสารสนเทศ ส่วนราชมงคลเขามี 6 ด้าน ด้านวิชาชีพเข้ามาด้วย สำหรับเกณฑ์ใหม่ที่จะใช้ในอีก 5-6 เดือนข้างหน้า ก็จะเป็นผลลัพธ์ในการเรียนรู้ ที่กำหนดไว้ในประกาศในกฎกระทรวงแล้ว แต่รอระยะเวลา เพราะฉะนั้นสถาบันไหนนะหลักสูตรยังไม่พร้อมที่จะเข้า สู่เกณฑ์ของ AUN QA แต่ก็มหาวิทยาลัยส่วน ที่มีความพร้อมเนี่ยก็เข้าไปแล้ว แต่ปีนี้ก็จะมี ตรวจด้วยก็มีการเชิญมาด้วยเพราะผมเองก็ไปฝึกอบรมมาแล้ว เกณฑ์ AUN QA ส่วนในการประเมินเนี่ยถ้าหลักสูตรสถาบัน ของรัฐสถาบันราชภัฏราชมงคลหรือของเอกชนเนี่ยส่วนใหญ่ยังไม่ได้เข้าของ AUN QA เนี่ยผมว่าโอกาสที่จะเข้า ในเกณฑ์ใหม่ที่เรียกว่าเกณฑ์ของตามกฎกระทรวงฉบับที่ 5 ว่าด้วยเขาเรียกว่ามาตรฐานคุณวุฒิ ระดับอุดมศึกษา เนี่ยอันนี้ก็คือเรียกว่ามคอเหมือนเดิมก็ได้ แต่เกณฑ์ในที่ออกมาใหม่เนี่ยลดลงเหลืออยู่ 4 ด้านด้วยกัน ด้านที่ 1 ก็คือด้านความรู้ก็สอดคล้องกับของ AUN QA ก็คือ knowledge ความรู้นั่นเอง ด้านที่ 2 ด้านทักษะ ประสบการณ์ หรือว่าด้านทักษะด้าน skill ก็เหมือนกับเกณฑ์ของ AUN QA ด้าน skill ด้านที่3เนี่ยของทางด้านกฎกระทรวงเนี่ยเป็นด้านจริยธรรม ซึ่งทางด้าน ของใน AUN ไม่มี แต่อาจไปแฝงอยู่ในข้อมูลอื่น แต่ไม่มีคำว่าคุณธรรมอยู่ด้วย มีเน้นทางด้านจริยธรรมอย่างเดียว ด้านที่ 4 ด้านลักษณะส่วนบุคคล เกณฑ์ที่ 4 ก็คือตาม กฎกระทรวงเนี่ยก็ด้านลักษณะส่วนบุคคล น่าจะเป็นลักษณะ attitude ทัศนคติหรืออุปนิสัยของบุคคลมากกว่า ก็ถ้าเป็นอุปนิสัยหรือว่าก็จะสอดคล้องทางด้าน attitude ของ AUN QA เพราะว่า AUN QA นี่มีอยู่ 3 ด้าน ด้าน knowledge ด้าน skill แล้วก็ด้าน attitude นะก็คือด้านความรู้ด้าน ทักษะแล้วก็ด้าน ทัศนคติ ส่วนเกณฑ์ของ กฎกระทรวงฉบับที่ 5 ที่จะมีผลบังคับใช้วันที่ 1 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปนะเพราะนั้นตรงนี้แหละ มหาวิทยาลัยของรัฐและเอกชนโดยเฉพาะราชภัฏที่ยังไม่ตัดสินใจเอาหลักสูตรเข้า AUNQA ก็พอดีใช้เกณฑ์ตรงนี้เพราะนั้นทุกอย่างเนี่ยใกล้เคียงกันมากก็คือ ผลลัพธ์การเรียนรู้ใช้เนี่ยแต่ส่วนของ AUNQA ใช้คำว่า ผลการเรียนรู้ตามที่คาดหวัง แล้วก็ของ กระทรวงอวนี่ก็เป็นผลลัพธ์การเรียนรู้ก็มีอยู่4ด้านตามที่กล่าวถ้าท่านสนใจก็โปรดติดตามนะครับครั้งต่อไปก็จะนำเสนอเกณฑ์ของ AUNQA ในเรื่องเกณฑ์ที่ 6 ว่าด้วย การช่วยเหลือนักศึกษาหรือว่าบุคลากรสายสนับสนุนนั่นเองเพราะนั้นถ้าท่านสนใจก็โปรดติดตามนะครับแล้วก็จะเอาเรื่องของที่เกี่ยวข้องของกฎกระทรวง5ฉบับนี้มาเสริมในส่วนที่มันเกี่ยวข้องครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดี